เฮ็ดบาร์บีคิวกินเด้อนี่ บาร์บีคิวก็จะมีหอมใหญ่แบบนี้ มะเขือเทศ หรือว่า มะเขือใหญ่เนาะ มะเขือ
มักเล่น
หมากเล่นใหญ่ เออหมากเล่นใหญ่ แล้วก็พริกใหญ่นี่
สบายดี สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆ FC ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวทุกคนเด้อ มื้อนี้ทุกคนเฮาก็จะมาให้ทุกคนชมบรรยากาศยามแลงเนาะทุกคน ว่าแบบเฮาเฮ็ดอีหยังกันแน่เนาะทุกคน เดี๋ยวจะให้น้องอันดาเป็นคนถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งว่ายามแลงเนาะทุกคน เฮาแบบเฮ็ดอีหยังกัน อ่ะ ไปดูแม่เธอ แม่เธอทำอะไรนะ
แม่มุก ตอนนี้แม่มุกกำลังทำอะไรอยู่คะ
สบายดีทุกคน มื้อนี้เนาะ นี่เลยจ้า เมนูของเฮาเด้อ นี่เด้อ เฮ็ดบาร์บีคิวกินเด้อนี่ บาร์บีคิวก็จะมีหอมใหญ่แบบนี้ มะเขือเทศ หรือว่า มะเขือใหญ่เนาะ มะเขือ
หมากเล่น
หมากเล่นใหญ่ เออหมากเล่นใหญ่ แล้วก็พริกใหญ่นี่ อันนี้พริกใหญ่เด้อ หรือว่าพริกหยวก แล้วก็มีหมูหั่นชิ้น อันนี้หมูหั่นชิ้นเด้อ หั่นเป็นชิ้นแล้ว แม่เป็นคนไทยพร้อมคนลาวพร้อม เป็นทั้งสอง เป็นคนทุกที่เลยแม่น่ะ แล้วก็มีไอ้ไก่เนาะ ไก่หมักแล้ว อันนี้ย่างให้เด็กๆ เด้อ นี่เด้อ
มาดูพี่ขวัญ เดี๋ยววันนี้พี่ขวัญเป็นคนดัง เดี๋ยวพี่ขวัญไปเอาถ่านก่อน
เป็นคนดัง
เออ
ดังไฟ
พี่ขวัญ วันนี้พี่ขวัญจะเป็นคนดังนะ เอาถ่านก่อน
ดังไฟ
<laughs> เอาถ่านก่อนเด้อ ถ้าดังไฟติดนี่สิได้แฟนเป็น ได้ผู้บ่าวเป็นคนไทยบ่เนาะ
เห็นอยู่ในคอมเมนต์อยู่
เห็นเหรอ เห็นคอมเมนต์อะไร เห็นพี่ๆ เขาคอมเมนต์อะไร
จำไม่ได้อ่ะ มันยาว คอมเมนต์ของ
เหรอ
ช่อง เอ้ย คอมเมนต์
ในคลิป
คลิปไอเดีย
อ๋อ นะ
ไม่รู้
มาดูนะ วิธีการติดไฟ
วิธีการทำคนดัง
วิธีเป็นคนดังเนี่ย รอดูว่าพี่ขวัญจะ
หอมใหญ่นี่เราจะทำ
ก็ทำเป็นชิ้นไง นี่ เฮ็ดแบบนี้เนาะทุกคน อันนี้ก็คือที่ติดไฟ
ไฟไม่ติด
ไฟไม่ติด
แบบนี้เลย
วิธีดังไฟ วิธีที่เป็นคนดังก็จะต้องเฮ็ดแบบนี้นะทุกคน วิถีชีวิตของคนดัง <laughs>
มีใครบ้างไม่อยาก
ไอเดียอยากรวยไหมล่ะ อยากรวยเหรอ
โอ้คนดูเยอะๆแล้ว
ได้เลย นี่
ก็จะแบ่งตังค์ให้
อย่าไปสัมภาษณ์ก่อนนะ สัมภาษณ์คุณ
ไปสัมภาษณ์ได้เลย
ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราก็หั่นนี่ ตอนนี้เราก็เตรียมผักนี่ผักเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็หมูก็เตรียมเรียบร้อย แล้วก็รอเสียบไม้เนาะ ตอนนี้เนาะ เสียบไม้ เดี๋ยวเสียบไม้เสร็จแล้วมาให้ดูนะว่าจะหน้าตาแบบไหน
โอเค นี่น้องไอเดีย วันนี้บรรยากาศดีไหม ดีมากใช่ไหม
น้องไอเดียเพิ่งตื่นหรือเปล่า ทำไมหน้าตาดูไม่สดใสเลย
ขอะไรนึง
อันนี้ก็เอาอันนี้มาแช่น้ำใส่ เพราะว่าเราใส่ไอ้นั่นช่องฟรีซไว้แล้ว
มันก็เลยแข็ง
เมื่อวานไปแมคโครทุกคนนี่ได้สับปะรดเนาะ ลูกละ
ลูกละ 18
18 บาทนี่แพงบ่นี่ทุกคน แพงบ่ ทุกคนว่าแพงบ่นี่ ลูก
พี่ดา ไอเดีย
ที่หน้าตาเป็นจังซี่ ข่อยก็ดังไฟติดอยู่เด้อ
วันนี้เราจะไปดูแม่มุดปอกสับปะรดนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย
นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบนะคะทุกคน ของบาร์บีคิวขาดไม่ได้เลยนะ อันนี้คือสับปะรด
สับปะรด นี่ก็จะมาเสียบอันนี้นะ อันนี้นะขวัญก็จะเสียบนะคะ นี่
อย่าดราม่านะ